ตอนนี้ชิ้งเกิ้ลรูฟนะครับ ช่างยิงแผ่นจริงเข้าไปแล้วนะฮะ เป็น สีออก น้ำตาลน้ำตาลเม็ดทรายนะครับ เมื่อวานนี้ติดฝนนิดนึงก็ ได้ยินแผ่นรองพื้นแล้วจากนั้นตัวนี้เป็นแผ่นจริงแล้วครับเนี่ยนะครับที่ผมถ่ายอยู่ตอนนี้ ตรงนั้นเป็นช่องแสง โซนนู้นก็ช่างก็ กำลังที่จะยิงเฟรม นะครับแคมปิ้งไปเพื่อที่จะ ใส่แผ่นนะครับ ทางด้านนี้ทางด้านนี้จบแล้วฮะด้านนี้จบแล้ว นะครับนี่แหละฮะคือตัวแผ่นชิ้งเกิ้ลรูฟ นะครับผม ด้านบนด้านบนด้านสันกลางก็ ก็เปรียบเสมือนหลังคาทั่วไปครับยังไงก็ต้องมีครอบสันกลางนะครับ นะครับ นี่ฮะคือการมุงแผ่นชิ้งเกิ้ลรูฟครับ นะครับผมเรียกใช้เรียกหาครับ Preecha คอนสตรักชั่นครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก เก้า เก้า หก ศูนย์ สี่ นะครับผม